สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงถามตอบวันอาทิตย์นะครับ ที่ผมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาจริงๆ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่นักศึกษาไทยทุกคนต้องเจอเลยครับ นั่นก็คือการเขียนบทที่สองหรือที่เรียกว่าวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง นั่นเองครับ ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราอ่านงานวิจัยเยอะเที่ยแล้วอยู่ดีๆ ปุ๊บ เราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะซื้ออะไรกันแน่ เคล็ดลับของผมนะครับ ให้เริ่มจากคำถามวิจัยของเราเสมอครับ ใช้มันเป็นเหมือนตัวกรองเลยครับ เลือกเฉพาะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรา 1% เท่านั้น จากนั้นก็ลองวาดแผนผังความคิดง่ายๆดูนะครับ จะได้เห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันยังไง ต่อมานะครับ รู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะเกินไปจนท่วมหัวใช่ไหมครับ ผมเข้าใจเลยครับ ตารางคือเพื่อนซี้ของคุณเลยครับ จัดเรียงงานวิจัยตามหัวข้อหลัก วิธีการ หรือผลการวิจัย ถ้าคุณใช้โปรแกรมจัดการบรรณานุกรม Zotero หรือ Mendeley นะครับ ให้ติดแท็กและจดบันทึกทุกอย่างไว้เลย มันจะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้การสรุปโดยที่ไม่ลงประเด็นล่ะครับ ให้เขียนเป็นข้อครับ เชื่อมโยงงานวิจัยแต่ละชิ้นเข้ากับช่องว่างที่คุณพยายามจะเติมเต็มครับ ลองคิดแบบนี้นะครับ บริบทคือสิ่งที่รู้แล้ว ช่องว่างคือสิ่งที่ยังขาดอยู่ แล้วก็คำถามของคุณครับ ง่ายๆ แต่มีผลมากเลยครับ กังวลว่าจะเผลอไปซ้ำงานวิจัยเก่าใช่ไหมครับ ลองไปดูในส่วนของ discussion หรือ future research ของงานวิจัยต่างๆดูนะครับ ถ้าช่องว่างของคุณยังเปิดอยู่แล้วก็คุณมาถูกทางแล้วครับ เวลาน้อยใช่ไหมครับ ให้ตารางเวลาครับ แบ่งการทบทวนวรรณกรรมออกเป็นชั่วโมงครับ เช่น อ่านสรุป เขียน การลงมือทำสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบครับ เคล็ดลับพิเศษ แผนผังความคิดและตารางจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมทั้งหมดครับ ทันใดนั้น บทที่สองก็จะรู้สึกว่าทำได้แล้วครับ สรุปสั้นๆนะครับ เลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญ จัดระเบียบด้วยเครื่องมือ เขียนให้เป็นระบบ ตรวจสอบช่องว่างของคุณ และกำหนดตารางเวลา บทที่สองจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปครับ กดไลค์ กดติดตาม และฝากคำถามไว้สำหรับครั้งหน้านะครับ อยากได้เทมเพลตจริงๆสำหรับแผนผังความคิดและตารางไหมครับ บอกผมได้เลย